สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ที่ 22 สิงหาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ชมคลิปทำสวนเก็บผักของเรานะคะ ก็ช่วงนี้ก็ซัมเมอร์นะทุกคนมันก็มีความสุขกับการทำคลิป ปลูกผักอะไรประมาณนี้นะคะ เก็บผักช่วงนี้ก็ออกดอกนะคะ แล้วก็ออกผลเยอะมากๆนะคะ ก็เก็บไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยนะคะ อร่อยเนาะคุปเนาะกินผักจากสวนตัวเองนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันกับเราสองคน วันนี้มาในเรื่องอะไรคุป ตอนนี้นะคะทุกคนผู้ที่สมัครอะไรต่างๆของสหรัฐอเมริกานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรีนคาร์ดนะคะ แล้วก็วีซ่าทำงานวีซ่านักเรียนอะไรประมาณนี้ ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะคะทุกคน วันนี้ก็มีข่าวนะคะในเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าเขามีการพิจารณา ขั้นตอนต่างๆเนี่ยมีการตรวจสอบอะไรใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะนานนิดนึงนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะว่าผู้สมัครกรีนคาร์ดนะคะ ต้องเผชิญกับขั้นตอนการตรวจสอบใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆอันนี้ ออกมาเมื่อวานนะคะ วันที่ 21 สิงหาคม เมื่อวันอังคารนะคะสำนักงานบริการตรวจคนเข้าเมืองและพลเมืองสหรัฐนะคะ USCIS ได้ออกการอัปเดตครั้งสำคัญนะคะ เกี่ยวกับการประเมินใบสมัครสวัสดิการของผู้อพยพ รวมถึงใบสมัครกรีนคาร์ดซึ่งขณะนี้นะคะจะครอบคลุมถึง การต่อต้านอเมริกานะคะที่แสดงออกบนโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ USCIS นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของ Department of Homeland Security นะคะกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมินะคะของสหรัฐอเมริกา ก็เขาบอกว่านับตั้งแต่รัฐบาลทรัมป์นะคะมีอำนาจในการบริหารประเทศสหรัฐอเมริกาเอาง่ายๆนะคะทุกคน มีการได้เข้มงวด ข้อจำกัดต่างๆในการเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกามากขึ้นนะคะ รวมถึงการกำหนดให้ผู้ที่ต้องการเข้า ศึกษาต่อจากต่างประเทศต้องให้รายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีโซเชียลมีเดียของตนนะคะ ซึ่งทางสหรัฐอเมริกาหรือทางรัฐบาลเนี่ยจะตรวจสอบนะคะว่ามีข้อบ่งชี้ถึงความเป็นศัตรูต่อพลเมือง วัฒนธรรม รัฐบาล สถาบันหรือหลักการ ก่อตั้งของอเมริกาหรือไม่นะคะทุกคน <laughs> คูเปอร์บังจอ ณวันที่ 14 เมษายนนะคะ ข้อมูลจาก Inside Higher Ed นะคะ แสดงให้เห็นว่านักศึกษาต่างชาตินะคะ มากกว่า 1,000 คนนะคะ ถูกเพิกถอนวีซ่าเนื่องจากถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการเมืองนะคะ รวมถึงสงครามใน ฉนวนกาซานะคะที่กำลังดำเนินอยู่ รัฐบาลทรัมป์นะคะกล่าวหาว่านักศึกษาเหล่านี้บางคนเนี่ยมีทัศนคติเนี่ยคล้ายๆกับต่อต้านยิวหรือสนับสนุนการก่อการร้าย ซึ่งพวกเขาเองนะคะก็มีการปฏิเสธนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ USCIS เนี่ยได้ปรับปรุง คู่มือแนวนโยบายโดยมีผลทันที โดยสั่งให้พนักงานคำนึงถึงกิจกรรมต่อต้านอเมริกาใดๆที่ตัดสินใจว่าจะอนุมัติใบสมัครขอวีซ่าหรือไม่ รวมถึงบัตรผู้มีถิ่นที่อยู่ถาวรหรือที่เรียกกันทั่วไปก็คือว่า Green Card นะคะ ตามข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ กิจกรรมต่อต้านอเมริกาใดๆนะคะ จะเป็นปัจจัยลบอย่างท่วมท้นในการวิเคราะห์โดยดุลพินิจนะคะใดๆของใบสมัครยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะว่าอะไรคือกิจกรรมต่อต้านอเมริกา แม้ว่า CBS News นะคะจะรายงานว่ากิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจะอิงจาก กฎหมายคนเข้าเมืองที่มีอยู่นะคะ ซึ่งปิดกั้นสิทธิพลเมืองจากผู้สนับสนุนลัทธิคอมมิวนิสต์ ลัทธิเผด็จการหรือการโค่นล้มรัฐบาลอเมริกัน คู่มือนโยบาย USCIS นะคะฉบับปรับปรุงระบุว่าเจ้าหน้าที่ควรพิจารณาว่า ชาวต่างชาติได้สนับสนุนส่งเสริมสนับสนุนหรือสนับสนุนมุมมองต่อต้านอเมริกาหรือมุมมองขององค์กรหรือกลุ่มก่อการร้ายหรือไม่เมื่อตัดสินใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างๆอย่างเช่น Green Card นะคะขบวนการนี้ได้รับการขยายขอบเขตให้ครอบคลุมถึงการตรวจสอบบัญชี โซเชียลมีเดียด้วยนะคะใครที่มีไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรต่างๆนะคะ ก็อาจจะต้องมีการระบุลงไปในนั้นด้วยอันนี้น่าจะทราบกันนะทุกคนซึ่งวันจริงๆวันไม่มีอะไรเลย <laughs> เรามี YouTube อย่างเดียวนะคุปเนาะ <laughs> การเปลี่ยนแปลงนโยบายนี้นะคะส่งผลกระทบต่อสิทธิประโยชน์ด้านการย้ายถิ่นฐานที่จัดอยู่ในประเภทสิทธิ ประโยชน์ตามดุลพินิจซึ่งรวมถึงใบอนุญาตทำงานนะคะวีซ่านักเรียนแล้วก็กรีนคาร์ดเมื่อพิจารณาสิทธิประโยชน์ด้านการย้ายถิ่นฐานตามดุลพินิจแล้ว USCIS เนี่ยได้ปฏิบัติตามกฎหมายการย้ายถิ่นฐานเป็นปัจจัยหนึ่งอยู่แล้วและจะยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไป ต้นเดือนนี้นะคะ USCIS ระบุว่าจะขยายขอบเขตการคัดกรองผู้อพยพที่ต้องการขอสัญชาติอเมริกันให้ครอบคลุมถึงการตรวจสอบคุณธรรมจริยธรรมที่ดีก่อนหน้านี้นะคะการตรวจสอบนี้ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการไม่มีประวัติอาชญากรรมหรือการละเมิดกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองแต่ปัจจุบันนะคะจะครอบคลุมถึงการปฏิบัติตามบรรทัดฐานทางสังคมและมีส่วนร่วมเชิงบวกต่อสังคมโดยรวมด้วยนะคะ แมทธิว ทาเกรเซอร์นะคะโฆษก USCIS กล่าวว่าสิทธิประโยชน์ของอเมริกาไม่ควรมอบให้กับผู้ที่ดูหมิ่นประเทศและส่งเสริมอุดมการณ์ต่อต้านอเมริกาสำนักงานบริการตรวจคนเข้าเมืองและก็สัญชาติสหรัฐมุ่งมั่นที่จะดำเนินนโยบายและขั้นตอนต่างๆเพื่อขจัดสิทธิต่อต้านอเมริกาและสนับสนุนการบังคับใช้มาตรการคัดกรองและคัดกรองที่เข้มงวดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ สิทธิประโยชน์จากการย้ายถิ่นฐานรวมถึงการอาศัยแล้วก็ทำงานในสหรัฐอเมริกายังคงเป็นสิทธิพิเศษนะคะแต่ ไม่ใช่สิทธิเขาว่าอย่างนี้นะคะ แปลเอาเองนะทุกคน <laughs> การเปลี่ยนแปลงที่ระบุโดย USCIS นะคะมีผลบังคับใช้ทันทีและใช้กับคำร้องที่อยู่ระหว่างการพิจารณาหรือยื่นในหรือหลังวันที่เผยแพร่นี้นะคะอันนี้ก็หมายความว่าคนที่ยื่นไปแล้วกำลังจะมีการพิจารณาหรือกำลังจะยื่นคำร้องอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีผลทันทีเนาะทุกคน วันนี้วันกับคูเปอร์นะคะก็เอา ข้อความหรือข่าวที่เขาออกมาในเรื่องของ Green Card นะคะ มาให้ทุกคนฟังนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครรอนานนะคะก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลนี้ก็ได้นะคะซึ่งตอนนี้ ก็พอจะทราบนะทุกคนตั้งแต่เขาเริ่มมาบริหาร ประเทศนะคะของโดนัลด์ทรัมป์ก็ค่อนข้างจะเข้มงวดนะคะไม่ว่าคนจะเข้าจะออกอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรผิดหรือไม่มีประวัติอะไรนะคะก็คงไม่มีปัญหานะทุกคนเนาะ เป็นกำลังใจให้ค่ะเห็นเขาบอกว่า คนที่จะสมัคร US Citizen ตอนนี้นะคะค่อนข้างจะ ยากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งจริงๆมันก็ยากอยู่แล้วนะทุกคน <laughs> เนาะคูเปอร์ โอเคยังไงวันก็ขอบคุณทุกคนที่ รับชมคลิปของเราสองคนคูเปอร์กับวันนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ โอ้